เจ้าหน้าที่ระดมหาหนุ่มใหญ่เข้าป่าหาเห็ดก่อนพลัดหลงในป่าค่ะ จากกรณีเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายธีรพล ปียานุภาพ ปลัดอาวุโสอำเภอชะอำ กำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน กู้ภัยสว่างสรรเพชร มูลนิธิเพชรเกษมหัวหิน กอรมนจังหวัดเพชรบุรี เจ้าหน้าที่ไฟป่าบ้านโปร่งแย้ และชาวบ้านในพื้นที่กว่า สี่สิบ คน ได้รับแจ้งจากนางบังออนนบวงอายุ ห้าสิบเอ็ด ปี ว่านายก้าซับมาอายุ ห้าสิบสี่ ปี พี่ชายมีโรคประจำตัวหอบหืด โรคปอดและไม่มีโทรศัพท์ติดตัวไป ซึ่งเป็นชาวบ้านในพื้นที่บ้านโป่งแย้หมู่ หก ตำบลไร่ใหม่พัฒนา อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ได้พลัดหลงหายไปในป่าบ้านโปร่งกอก ต่อมาทีมเจ้าหน้าที่ได้สนธิกำลังกว่า สามสิบ นาย เดินเท้าเข้าไปในพื้นที่ป่านานกว่า ห้า ชั่วโมง ระยะทางหลายสิบกิโลเพื่อค้นหาตัวนายก้าผู้พลัดหลง เมื่อช่วงค่ำของวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา จากนั้นเวลา หนึ่งนาฬิกาเจ้าหน้าที่ต้องยุติการค้นหา นางบังออนนบวงอายุ ห้าสิบเอ็ด ปีน้องสาวผู้พลัดหลงเล่าว่านายกล้าพี่ชายได้ขึ้นไปหาเห็ดในป่ากับเพื่อนคือนายดิว เมื่อช่วง ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาของวันที่ สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมา ก่อนที่นายดิวจะลงมาคนเดียวในช่วง สิบเอ็ด นาฬิกาของวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ก่อนกลับมานอนพักผ่อนที่บ้าน จากนั้นช่วงเย็นของวันเดียวกันก็มาทราบว่าเพื่อนคือนายก้าที่ขึ้นไปหาเห็ดด้วยกัน ยังไม่กลับออกมาจากป่า จึงไปแจ้งตนและญาติๆให้ประสานเจ้าหน้าที่ขอกำลังพลเข้าร่วมค้นหาในป่าดังกล่าว ต่อมาช่วงสายของวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน ได้รับแจ้งจากทีมเจ้าหน้าที่ร่วมออกค้นหาผู้สูญหายว่าพบตัวนายกล้าซับมาแล้ว โดยมีชาวบ้านในพื้นที่พบเจอยืนอยู่ริมถนน จึงขอติดรถจักรยานยนต์ของชาวบ้านให้มาส่งที่บ้านอย่างปลอดภัย โดยผู้สูญหายได้เดินออกมาจากป่าเอง โดยได้เดินออกมาจากป่าทางด้านทิศตะวันตก ห่างจากจุดที่ค้นหาหลายสิบกิโล ผ่านภูเขาหลายลูก โดยมีสภาพอิดโรยและปลอดภัยดี อยู่ที่บ้านพักของตัวเองแล้ว โดยนายแก้วคงวงในอำเภอชะอำทราบข่าวจึงเดินทางไปตรวจสอบ และนำข้าวสารอาหารแห้งไปมอบให้กับนายกล้าที่บ้านพัก นายกล้าซับมาอายุ ห้าสิบสี่ ปีเล่าว่า ตนกับเพื่อนอีกหนึ่งคนเข้าป่าไปหาเห็ด ก่อนแยกย้ายกับเพื่อนประมาณ สิบ นาฬิกา จากนั้นจะย้อนกลับมาทางเดิมเพื่อจะกลับบ้าน แต่เดินไปอีกทางหนึ่งจึงทำให้หลงป่าหาทางออกไม่เจอ จึงเดินไปเรื่อยๆ จนมาลงเข้าที่หุบตาดง ซึ่งตนก็ตกใจว่าเดินข้ามเขามาไม่รู้กี่ลูก ช่วงกลางคืนตนเห็นแสงไฟฉายไกลแต่ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย และไม่รู้เลยว่ามีเจ้าหน้าที่มาร่วมค้นหาตน จากนั้นช่วงเช้าจึงเดินลงมาจากเขา มาพบถนนก่อนพบเด็กชายภายในหมู่บ้าน จึงเรียกให้มารับไปส่งบ้านหน่อย ก่อนเด็กชายขับรถจักรยานยนต์มาส่งที่บ้านพักดังกล่าว